น้ำยางได้เยอะเปอร์เซ็นต์ก็สูงมันสูงขึ้นแต่ก่อนเปอร์เซ็นต์ยี่สิบแปดพอมาใส่ซอยเมตไปประมาณสองปีเปอร์เซ็นต์มันขึ้นมาสามสิบสามแล้วมันก็ยืนเลย สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางเจริญประทุมทองค่ะอยู่ที่หมู่ที่หกตำบลคลองหอยโข่งอำเภอคลองหอยโข่งจังหวัดสงขลาค่ะทำสวนยางมานานสามสิบกว่าปีแล้วค่ะมีสวนยางประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบไร่เบิกกรีดไปประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ไร่ ลูกชายมาปลูกต้นไม้แม่บอกว่ามันถางยากเขาก็บอกว่าถ้าปลูกต้นไม้มันจะได้พึ่งพาอาศัยกันทำให้ยางออกน้ำยางเยอะกว่าดินมันชุ่มชื่นกว่า ปัญหาที่เจอในสวนยางก็ยางตายนึ่งหน้ายางตายนึ่งและพอมาใส่ปุ๋ยของซอยเมตไม่ไม่เจอเลยหลังจากนั้นไม่ได้เจอ ลูกชายบอกว่าแม่ลองดูตะมันดีปุ๋ยนี้เขาบอกแม่ไม่อยากลองไม่ต้องเอามาขอขอสวนเดียวนี่ขอสวนเดียวเอามาลองดูสิบไร่พอตรงนั้นได้ผลก็เริ่มใส่ตรงตรงอื่นแล้วก็ดีก็ใช้มาตั้งแต่นั้นแหละ เริ่มใส่ ต้นฝนพฤษภาหรือมิถุนาสูตรสิบห้า เจ็ดสิบแปดแล้วก็ขุดข้างๆขุดร่องสองข้างแล้วก็ใส่ต้นละกระป๋องใส่ไร่ละห้าสิบกิโลไร่ละกระสอบแล้วก็หยุดสามหรือสี่เดือนไปใส่อีกทีช่วงกันยาใส่ของปุ๋ยอินทรีย์ซอยเมตช่วงนั้นนั้นเราไม่ขุดแล้วเราหว่านเลยมันเป็นหน้าฝนแล้วหว่านมันจะดีกว่าใส่ปุ๋ยซอยเมตนะทำให้ดินมันดีขึ้นมีขี้เดือนขึ้นแล้วก็ใบมันก็เขียวชะอุ่มแต่ก่อนมันใบมันมันไม่มีใบพอมาใส่ของซอยเมตใบมันเยอะขึ้น ร่มหมดเลย เคมีที่เราใส่ก่อนก่อนนะมันทำให้ดินมันแข็งขุดก็ไม่ออกเลยขุดก็กระด้างพอมาใส่ปุ๋ยทำให้ดินดีขึ้นใบก็สวยขึ้นมีผลด้วยมีผลกับน้ำยางถ้าไม่มีใบมันก็ไม่มีน้ำยางมันไม่มีใบมันจะออกได้ไง น้ำยางมันก็มันมันไม่มี ถ้าเปอร์เซ็นต์น้อยได้ตังค์น้อยถ้าเปอร์เซ็นต์เยอะได้ตังค์เยอะสมมติว่ายางสิบกิโลถ้าเปอร์เซ็นต์ยี่สิบแปดนะได้สองโลแปดขีดพอมาใส่ปุ๋ยซอยเมตเนี่ยเปอร์เซ็นต์น้ำยางสามสิบสามมันจะได้สิบกิโลได้สามโลสามขีดมันขึ้นมา ลองมาหลายยี่ห้อแล้วแต่ไม่ไม่โดนใจสักยี่ห้อเดียวที่ประทับใจมากก็คือดินมันร่วนซุยนี่นะทำให้ดินไม่กระด้างขุดให้ตอนนี้ใช้ปุ๋ยซอยเมตทั้งอินทรีย์ทั้งเคมีและไม่คิดจะเปลี่ยนไปใช้ปุ๋ยอย่างอื่นแล้วชอบมาก